เปิด 5 เมนูสุดเลิฟของ แด๊ดดี้แพท อาหารจานโปรดของคุณคืออะไร แต่สำหรับแพท พาวเวอร์แพท อดีตนักร้องชื่อดังในยุค 90 คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากอาหารที่หาทานได้ง่ายๆในวันนี้ แด๊ดดี้แพทจะมาเผยถึงเมนูโปรดในดวงใจ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เมนูแรกราดหน้าหมี่กรอบ ที่ชอบทานเพราะมันอร่อยครับ เส้นมันกรอบแล้วก็หอมจากการที่เอาเส้นไปทอด ถ้าเจอหมูนุ่มๆบวกกับปรุงติดเปรี้ยวนิดๆจะอร่อยมาก เมนูที่ 2 คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข้าวผัดอเมริกัน ที่มีของให้เลือกทานเยอะ อย่างลูกเกด ไข่ดาว ไก่ทอด ไส้กรอก ถั่ว มันรู้สึกว่าอร่อยและผมเป็นคนที่ชอบกินซอสมะเขือเทศด้วย เมนูที่ 3 จะเป็นชีสเบอร์เกอร์ ที่ชอบเพราะเราทานมาตั้งแต่เด็ก เมนูนี้จะแตกต่างจากเมนูอื่นๆ ที่ชอบไปเลย มันทานง่ายสะดวกเวลาเราเร่งรีบ เมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของหวาน พวกฟรุตสลัด เต้าฮวยฟรุตสลัด เต้าทึงเย็น ทานแล้วก็จะรู้สึกดับร้อนได้ดี ส่วนเมนูที่ 5 เมนูสุดท้าย ก็คงจะเป็นหมูผัดพริกขิง ถือเป็นเมนูสุขภาพ ซึ่งไม่ต้องใส่ขิงเยอะนะ เอาแค่พอมีกลิ่นขิงก็พอ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข่าวดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ